วางใต้ตู้เขาก็ได้
ได้ละตาพอละละเอียด
ไฟเลย
ปล่อยมันบอกเขากอง
เรื่องนี้
นั่งพุ่นก่อน
ไฟไฟนี่
อยู่นั่นก่อนเดี๋ยว เคอร์ฟิวแป๊บเดียว ไว้อยู่พุ่นก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวค่อยกิน
เอาตานั่งนี้
ตานั่งนี่
พอยมันไม่อยากออกกล้อง
เออตานั่งนี่ตาได้เอากล้อง
ดีมากมาก
ข้าวเหนียวออกมาลูกเอาข้าวเหนียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโทนี่
แฟนๆที่รักทุกคน
แฟนๆที่รักทุกคน
นี่เขามากินอาหารพร้อมกันครับเอากินเลย นี่อย่างแน่นี่
โอ้หลายอย่าง
โอ้มันหลายอย่างครับวะมันจะกินเบิร์ดหมดแล้วนี่
ติ๊บเข่ามาไหมลูกคะ
ของมาไฟ
เอาอันใด
นั่นละ
ใหญ่
ใหญ่นะ
โอ้
เอามาเด้อบัดเนี่ยเอาพ่อ
หลายอย่างครับ
ตั้งหันตั้ง ตั้ง
นี่ อันน้ำพริกว่าจะเฮ็ดขายนะนี่นี่น้ำพริกว่าจะทำขายนะครับ
น้ำพริกเผา
น้ำพริก น้ำพริกเผาตี
จ้า
น้ำพริกเผาหมูไอ้ยัง
จ้าหมู
น้ำพริกเผาแบบไหน
ทอดหอมทอดกระเทียมแล้วก็ใส่
เขาเอิ้นว่าน้ำพริกเผาอย่าง
จ้าน้ำพริกเผาหมู
น้ำพริกเผาหมู
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับเมื่อวานกินเบิร์ดอ่ะ
เอาไว้นั่นตีเราเคยเห็น
ปลา
อ่ะ
อ่า
รสชาติ
กินไปนะ
รสชาติ
ไข่
ไว้กินยัง
ชิมน้ำพริกก่อน
พริกครับ กินกับไข่เจียวครับ
อืม
พริกเผา
พริกเผาทอดไข่เจียวกิน
น้ำพริกเผา นี่ไม่ใช่กุ้งด้วยเหรอ เมียตุ๊ทำแล้วก็เป็นลมเมื่อวานนี่แหละ
ไฟหนึ่งปลา
ยังไง
เนี่ยใส่กรอกเข้าไป
จะได้ไหมครับ
อืมอร่อย
จิ้มอันนี้คือเลยก็
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
กินเลยกินเลย
อันนี้หนึ่งปลาเด้อค่ะเนี่ยหนึ่งปลาคอใหญ่
เห็นแต่มือดอก ไม่เห็นหน้าเจ้าดอก
หนึ่งปลาข้อใหญ่นะคะ
อืมนี่
นี่ซุปบกมี่ ซุปบกมี่ของ นี่
อร่อย
เขาเป็นขนุนทุกขนุน
ซุปขนุน
อร่อย
อร่อยไหมลูก
อร่อย นี่ซื้อมา
อันนี้
จำแต่เจ้าเดี๋ยวไปไปไอ้กวากอ่ะเนี่ยตับไก่เอาไป
อาจารย์มาใส่ดอก
ใช่ยัง
แบ่ง อย่างนั้นแหละอันแปลอยู่ <laughs> มันมันมันต่อเผือก คนเบิ่งมันเนี่ย
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เดี๋ยวเอาเนี่ยก่อน
หลายอย่างเนี่ย
โอเค อ่ะพลอย
อืมคุณบอกมือ
อ่า
แม่ตื่นเต้นแม่ซื้อมาเต็มเลยครับ
อ่ะ
กินบ่เบิร์ดดอก
<laughs> ลูกสาวหลานมายามบ้านเลยตื่นเต้น
อืม
ไข่ปลา
เอาไปตามนะ
อ่า อ่ะ ดอกหอมนะคะหนึ่งดอกหอม หนึ่งดอกหอม ปากพ่อใหญ่มีไข่พร้อม
กิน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 เลยกินเลย
อ่ะ
มัมครับมัม
อันนี้เขาจะออกทีวีจ้ะ
หืม
อันนี้เขาออก
ออก YouTube เนี่ย
ออกยูทูบจ้ะ
อืม
อืม
บางในยูทูบเขาบ่เห็นนะบัดนี้เนี่ย
เห็นว่า
เผ็ดเผ็ดไหมลูกน้ำพริก
หืม
ก็บ่เห็น
น้ำพริกเผ็ดหน่อยหน่อยไหม กินด้วยกันนะคะ เอิ้นเพิ่นวางไหนล่ะคะ ท่านผู้ชมติ
อืม
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมาละ
ท่านผู้ชม YouTube ของโทนี่ เป็นไปจะแซ่บไหมลูก
คือผมมีไหวเลย
อะไร
อืม อืม
อืม ทอดไข่ เอามากินเด้ออำนะไข่มดแดง
ไข่มดแดง
แข็งแต่ แข็งคนเนี่ยก็ถือ
แพงกว่าหมูอีก
อืมมันก็มี หนึ่งปากพอใหญ่เด้ออย่างเด้อ วันนี้เอาไหม น้ำปลาคอใหญ่
กินเลยไฟน้ำมันบ่ กินมาแล้วเนี่ยมันบ่
ท่านอิ่มดอกเอา กินละ
คือทรงบ่แซ่บหรือไฟมัน
เชื่อม อายพี่อาม
อยาก อยากอายกล้อง
ตื่นเต้นอยู่ อันต่อไป <laughs> ตะโดน <laughs> ไม่มีบุญวาสนาออก YouTube และอามเนี่ย พี่อามนะ
กลาง
ข้างเยอะ เอาเขากินแล้วก็สิเข้าทีวีไปจั่งซี้ติอำ
เอา เมื่อวานกับเขาบ่เห็นเด้อ
อย่าอายเพิ่นเด้อ
ฮะ เพิ่นเพิ่นมีแต่คนว่าโอ้เป็น ครอบครัวอบอุ่นแท้ว่าซั่นนะ
<laughs>
อย่าลืมไปหากินน้ำพ่อแม่น้ำแม่นะครับพี่น้อง อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ก็ไปหากินน้ำเพิ่นเด้อ
หาข้าวให้พ่อให้แม่กิน
ขอพ่อแม่กินเด้อ
ลำพังเพิ่นมีชีวิตอยู่
เออ
ถ้าเพิ่นตายไปแล้วก็หาเส้นธาตุ
อันกว่าสิ กว่าสิสำดวกสำบายปานนี้ก็ผ่านลำบากมาหลายดอกครับ
อืม
อืม
หาความลำบาก
ก็ทุกข์ก็ยากมาดอก
<laughs>
บ่ได้ว่าสุขสำบายปานใด
บ่ได้ว่าสำบายมาโลดดอกว่าติ
อืม
ลำบากมาซะก่อน
มันก็ทุกข์ก็ยากมาฮะ
ผ่านผ่านอุปสรรคมาเนาะ
อืม
หือ
สิกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
ผ่านอุปสรรคมาหลายอย่าง
สิกินก๋วยเตี๋ยวคำหนึ่งก็คิดแล้วคิดอีก
เพื่อที่สำบาย
แต่ก่อนก็เคยกินข้าววัดเด้อนี่
<laughs>
เว้าตอนลำบากให้เพิ่นฟังดูเพิ่นว่า
อืม อืม
สิกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็คิดแล้วคิดอีก
ตอน ตอนพ่อป่วยน่ะ
อืม
ก็ทุกข์ก็ยากอะ
อืม อย่าพูดถึงเขาเลย
อืม
ลำบาก
อืมเอาก็ผู้ฟังผู้ฟังอยากรู้อะ
โอ้
อืม
ชีวิตลำบากมาก
อืม อืม
โอ้ชีวิต
<laughs> ชีวิตลำบาก
ผ่านมาเหรอ
อืม
มากๆ
ผ่านมาเป็นยังไงอะ
<laughs> อืม
ต้องเว้าด้วย
อืม ลำบากทุกคนแหละ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะว่าซั่นนะ
อ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
คนผู้อยู่เมืองนอกก็เบิ่งเด้อนี่
โอเค
อืม ผู้อยู่เมืองนอกก็ว่าโอ้คิดถึงบ้านนอกจังเลยว่ะ
อ่า เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ คนอยู่ใกล้อยู่ไกล
คนอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็คิดฮอดบ้านนอก
ให้เป็น จ้ากำลังใจทุกคนนะคะ
ให้ผ่านอุปสรรค
พ่อแม่ก็ดีใจมากที่ลูกมาเยี่ยม กำลังใจคุณยายอายุวันนะชนิดหนึ่ง <laughs> คุณยายชนิดหนึ่ง
ก็
ดีใจมากๆอืมต่ออายุ
ก็โยไปนะคนนะ
ลูกมายามดีใจหลาย
ชีวิตมันมีอุปสรรค ต้องจำตั้งแต่ต้องอดทนบ่
อืม
อดทนอดทน
ผม
นี่
อดทนก็จะสำเร็จเอง
อืม
ให้อดทนไว้ เกิดมาต้องสู้ ไว้คือว่าเสิร์ฟน้ำเนาะนะลืมไปเสิร์ฟน้ำนะเสิร์ฟน้ำแก้วน้ำตาแก้วอยู่น้ำตาชีวิตก็ลำบากมากตะก่อนเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นน้อยนึง ลูกชายอุปถัมภ์ลูกสาวอุปถัมภ์ <laughs> ในตุก็สบายขึ้นหน่อยนึง ไม่ลำบากไม่ได้ไปหาเช้ากินค่ำ <laughs> ก็อยู่บ้านทำงานบ้าน ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลบ้าน ดูแลเสียบช่อง ดูแลตัวเอง ถึงเวลาก็พักผ่อน แล้วก็กินข้าวให้เป็นเวลานะคะ <laughs> จะได้ไม่เป็นโรคกระเพาะน้ำยุพุ่นว้ามาอย่าง
อาโบเซียวน้ำมา
เอ๊ะเอาไว้ก่อน อืม ลูกชายมาเยี่ยมก็ขอให้ลูกชาย ลูกชายโทนี่มีความสุข ทำอะไรก็ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ ลูกสาวก็เหมือนกัน ลูกชายทุกใหญ่ก็อยู่ปากช่อง เป็นครูอยู่ปากช่อง มีสามคน ไอ้โทนี่เป็นคนเล็ก กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคม พอน้ำแข็งแล้วค่ะ แข็งก็ซื้อมาอยู่
เออไม่ใช่
เด้รถนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ โทนี่มาก็ได้ลง YouTube ได้ลงคลิป ใช่ไหม
นี่ฝากฝากน้ำพริกแม่ด้วย ถ้าอยากได้ ก็อยากได้ก็คอมเมนต์มา
<laughs> อันนี้น้ำพริกเผานะคะ ใส่ ใส่
ถ้าอยากชิมก็ติดต่อมา ออเดอร์มา เดี๋ยวยายตุ๊เฮ็ดไหว
<laughs> กระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะไหว
เฮ็ดไหวบ่เนี่ยเอา เพิ่นเพิ่นสั่งมานี่เฮ็ดไหวบ่
ไหวค่ะ
ร้อยกล่องนี่เฮ็ดไหวบ่
ไหวค่ะ
ขายกล่องจักบาทบ่ฮู้
ไม่รู้ <laughs> ให้โทนี่มาคำนวณให้นะคะ
น้ำพริกหมู
หมูก็เอามา
น้ำพริกเผาบ่
น้ำพริกเผาหมูมีหมูมีกุ้งมีไก่นะคะสามอย่าง
เอาให้โชว์ให้เพิ่น
โอ้
เฮ็ดไหวบ่เนี่ยเอา
ไหวค่ะ อันนี้น้ำพริกหมูนะคะ
ใครอยากชิม
อันนี้ต้มหมูต้มหมูแล้วก็เอามาฉีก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 แล้วก็มาทอดให้กรอบนะคะ ทอดให้กรอบทอดพริกทอดหอมทอดกระเทียม แล้วก็มาปั่นใส่กันก็จบ ใส่กะปิด้วยนิดหน่อย จะออกมาอย่างนี้ค่ะ
อืม
ลองดูนะคะ ไม่มีชูรส ไม่ใส่ชูรสนะคะ เพราะยายไม่กินชูรส ไม่ใส่ชูรส ใส่แต่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ หอมเจียวกระเทียมเจียว หมูเอาไปต้มให้เปื่อย แล้วก็มาฉีกฉีกแล้วก็มาทอดค่ะ แล้วก็มาโขลกให้ละเอียด ถ้ากุ้งก็เหมือนกัน น้ำมีน้ำพริกกุ้ง น้ำพริก ไก่ น้ำพริกหมู สามอย่าง พอเนาะ
อืม
ปลาด้วย เออ ปลา
<laughs> หลายอย่าง
สี่อย่าง
เฮ็ดไว้ตีเนี่ยเนี่ย
ใส่ไปใน ก็ใส่ไปในเนี้ย
เฮ็ดไว้ตี
ไว้สิคะ
อ่ะถ้าไหวก็
ใจสู้สักอย่าง
ลอง ลองคอมเมนต์มาครับว่าอยากสั่งไหมอยากอะไรไหมถ้าสั่ง
ก็จะเอาไปให้ชิมก่อนก็ได้ค่ะให้ชิมก่อนก็ได้
ถ้าคอมเมนต์เยอะ ก็เดี๋ยวจะให้ยายตุทำให้ลองชิมสัก สักสักห้าสิบกระปุก นะครับให้ลองชิมเล่นๆนะครับ
อร่อย ไม่ใส่ชูรสนะคะ
ฝากก็ด้วย
ปลอดชูรส
กินกับไข่เจียวก็อร่อยกินกับผักก็อร่อยกินกับข้าวสวยก็อร่อย
ค่ะอร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยครับหมดทุกอย่าง นะ
สูตรนี้ ไปซาอุมาก็เลยไปทำกันที่นู่น ก็เลยทำเป็น
อืมน้ำพริกซาอุ
<laughs>
น้ำพริกเผาซาอุ
จ้ะ
อืม
ไปซาอุมาก็เลย ก็เลยพากันทำกินกัน
อืมนะ
ค่ะ
โอเควันนี้มาฝากน้ำพริกครับอะไรสวัสดีครับ
เออขอขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านจะอุดหนุนค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บาย บาย
ว่าเอาน้ำใส่
อย่าลืมนะคะ น้ำพริก มี น้ำพริกกุ้ง น้ำพริกหมู น้ำพริกไก่ น้ำพริกปลาสี่อย่างนะคะ
สี่อย่างโอเค
ขายกระปุกละ ห้าสิบบาทได้ไหมโทนี่
แล้วแต่ล่ะ
กระปุกใหญ่ๆอันละห้าสิบ
ได้เบิดล่ะ
เพราะว่าซื้อมาน้ำพริกอันนี้เนี่ย เอามาให้แม่ดูสิพ่อ มา นี่แหละ เอามา อันนี้ก็ซื้อในห้างเนาะ อันนี้เราไปซื้อในห้างมา อันน้ำน้ำพริก ทิพ ทิพเผาน้ำพริกเผาไทย เนี่ยกระปุกแค่นี้เราซื้อมาก็ห้าสิบกว่าบาท แต่แม่จะใส่กระปุก อย่างนี้หรือจะปุกพลาสติกอะอาม
ครับตีละ
พลาสติกเนาะ อันนี้มันแพงไปขวดอย่างเงี้ย
โอเคพอละ
โอเคนะคะ บ๊ายบาย